พี่โต้ง รู้เรื่องผีไหม
ไม่สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านมา
ไม่ต้อง <laughs> บอกอย่าพูดแทรก <laughs> พี่โต้งรู้เรื่องผีไหมมีความรู้เรื่องผีไหม หรือไม่เคย
เรื่องผี
มีใครบอกเล่าเรื่องผีเรื่องอะไรตอนเราเด็กๆไหม
ก็มีนะก็ผมก็เคยเด็กๆมาก็มีเรื่องเล่าแม่เล่าให้ฟังมั่งอย่างเงี้ยก็ฟังจากผู้ใหญ่แต่เป็นบางเรื่องที่จำได้
อืม
และจำไม่ได้แต่เราก็มีความรู้สึกเรากลัวผีนะตั้งแต่เด็กอ่ะกลัวผีมากทั้งที่เรายังไม่เคยรู้ไม่เห็นว่ามันมีจริงไม่จริงเนี่ย ก็ได้ฟังมา
พอมีเรื่องเล่าอะไรพอจำได้สักเรื่องไหมเกี่ยวกับวิญญาณผีลี้ลับหรือสิ่งมหัศจรรย์หรือระลึกชาติอะไรพวกเนี้ย
วิญญาณเหรอเรื่องผีมันก็มีเรื่องเล่าอยู่นะ เรื่องเอาเรื่องแม่ที่แม่เขาเคยเล่าให้ผมฟังมา
ประสบการณ์จริงใช่ไหม
ครับผมนี่คือจากประสบการณ์จริงเลยที่
จากแม่ใช่ไหม เอาเลยพี่เอา
เมื่อตอนสมัยเด็กนะ
เอาเลยเอาเลย อืมอืม
ตอนนั้นแม่ยังไม่เสียชีวิตตอนนี้แม่เสียชีวิตแล้ว
อืม
ตอนนั้นแม่เป็นพยาบาลก็อยู่ที่โรงพยาบาล ตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลกลาง แม่ก็ ไปเฝ้าไข้ก็เข้าเวรดึกใช่ไหม ก็ทีนี้ หลังจากที่เลิกเวรแล้วแม่กลับมานอนที่บ้านตอนเที่ยงคืนมานอนไม่ใช่มานอนที่บ้านมานอนที่หอเป็นหอพัก ในโรงพยาบาลอ่ะหอพักพยาบาล ก็เหตุการณ์ก็ปกติก็นอนก็จนมาถึงสักพักก็นอนมาถึงประมาณตีหนึ่งกว่าๆแม่ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมีใครมาดึงที่ขา ดึงที่ขากระตุกที่ขา แม่ก็ลืมตา ก็เห็นเป็นรูปคน รูปผู้ชายยืน มีหนวดมีเขานะยืนมองสายตาแบบ มีแววไม่ได้ดุนะแต่ เหมือนแววแบบละห้อยอ่ะ แม่ก็ตกใจ ก็เลยไปเปิดไฟ เชื่อไหมเปิดไฟแทนที่จะหาย คนคนนั้นก็ยังยืนอยู่ แต่ตอนยืนตอนวิ่งไปเปิดไฟเนี่ยเขายืนก็ค่อยหันหน้าไปทางที่เตียงที่แม่นอนอยู่นะไม่ได้หันกลับมา อันนี้จากที่แม่เล่านะ แม่ก็ตกใจมากก็เฮ้ย ใครวะ พอตั้งสติปุ๊บ ช็อกอะช็อกตะลึงแบบ ภาพก็ค่อยหายไป แม่ก็ยืนนิ่งตรงนั้นชั่วขณะแบบ มันเป็นไปได้ยังไง แล้วก็ เฮ้ยมันไม่เคยเกิดแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหม ทีนี้ลูกก็นั่งสงบสติอารมณ์สักพักด้วยความเพลียก็นอนก็หลับไปกับคืนนั้นจนมาเช้ามาปุ๊บก็ไม่เคยคุยให้ฟังแล้วก็จนมาเจอป้าจินก็คือป้าเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนแม่เพื่อนสนิทกัน ก็มาเล่าให้ป้าฟัง คุณป้าเขาบอกว่าเฮ้ยฉันก็เคยเจอ
อืม
ที่นั่นใช่ไหม
อืมอืม
เพราะที่ห้องนั้นจะมีนอนแม่เขาคือเป็น buddy แม่แต่วันนั้นป้ามาอยู่ป้าจะกลับบ้าน แต่แม่เฝ้าไข้ก็จะมานอนที่หอ นะอยู่คนเดียวก็เจอวันนั้นทั้งที่นอนมาเป็นเดือนเป็นปีแล้วก็ไม่เคยเจอนะแต่มาเหตุมาเจอครั้งนั้น แม่ก็งงก็คุยกับป้าจินป้าจินก็เล่าแบบเหมือนที่แม่เล่าเนี่ยแหละก็แบบฉันก็เจอแบบเธอนี่แหละมาจืน แล้วก็สะกิดขา แต่ป้าไม่ได้เปิดไฟ เนี่ยสักพักเขาก็หายไป จนก็คือก็เรื่องราวก็ผ่านไปเป็นอาทิตย์ ป้าก็เลยชวนแม่ไปหาพระ
อืม
สมัยนั้นพระเก่งๆ จะ เราไม่เอ่ยชื่อวัดแล้วกัน
อืมอืม
ก็ไปหาพระองค์เนี้ยเนี่ย พระเกจิองค์เนี้ย ท่านก็บอกว่าอ๋อ ท่านก็หลับตาสักพักหนึ่งท่านก็ลืมตาแล้วก็ บอกแม่ว่า เขามาให้โยมช่วย
อ๋อ
เขามาให้โยมช่วย แม่ก็เลยมีความรู้สึก ในความเคลิ้มความฝันก็ได้มีเสียงว่าที่ ช่วยผมด้วยนะช่วยผมด้วย คือนึกถึงตอนนั้นก็ใช่
ครับ
อ๋อ ก็ให้ช่วยอะไรล่ะคะแม่ถาม ท่านก็บอกว่าเขารู้สึกว่าจะให้โยม ช่วยทำบุญหรือช่วยอุทิศส่วนกุศลอะไรเขาแล้วเพราะเขาอะเขาตายที่นั่น ไอ้หอตรงนั้นมันเคยเป็น เตียงพยาบาลเก่า
อืม
มันจะเป็นห้องรักษาคนไข้เดิมไอ้ตรงที่ทำเป็นหอ
อืม
น่ะก็มีคนตายแล้วคนวิญญาณเนี้ย พระท่านบอกว่ายังไม่ไปผุดไปเกิด เขาคงไม่มีใครมาทำบุญให้เขา แม่ก็นึกขึ้นได้ อ๋อมันเคยมีคนไข้เคสนี้
อืม
ก็คือไปหลังจากไปคุยไปศึกษาไปถามหมอเก่าๆเขาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
มันมีคนไข้เคสเนี้ยอยู่เคสหนึ่ง
อืมอืม
ตอนที่มาเนี่ย มีฐานะมีเงินมีญาติมีอะไรมาลูกหลานมาก็ให้อยู่ห้องพิเศษตรงนั้น
Darklung Darklung รู้จักกุมารทองไหม
กุมารทองไอ้พวกกุมารทองลูกกอกรักยมพวกนี้เหรอ
เออเด็กๆอะไรพวกเนี้ยที่มันอยู่ในภพภูมิอีกภพภูมิหนึ่งที่เขา ฮิตฮิตกันเหลือเกินอ่ะ
รู้จักผมเคยเลี้ยงด้วย เลี้ยงตามกระแสตอนนั้น
แล้วเลี้ยงแล้วให้อะไรเป็นหัวอาหารอ่ะ
บ้าไม่ใช่ปลา
Darklung Darklung
เกี่ยวเข็นเทวดา มนุษย์ขี่ม้าลบหน้าความจริง มนุษย์โลกนี้มันทำได้ทุกสิ่ง มนุษย์ไม่จริงมันชอบอิงเทวดาเกิดมาเป็นคน ต้องดิ้นรนต่อสู้ตัวเรานี่รู้ว่าจะสู้อย่างไรสู้เพื่อความร่ำรวยสู้เพื่อความยิ่งใหญ่สู้เพื่อสาแก่ใจในอารมณ์ตัวเองมนุษย์ขี้เหม็น เทวดา มนุษย์ขี้หมาหลบหน้าความจริงบางคนเกิดมาหน้าตาหล่อเหลา บางคนหน้าเงาความหล่อไม่มีคนหล่อใจสามความระยำมากมีแต่คนหน้าผีมีแต่กำสี
มนุษย์ขี้เหม็นเคี้ยวเข็น
เทวดา มนุษย์ขี้หมาหลบหน้าความจริงมนุษย์ขี้เหม็นเที่ยวเข็นเทวดามนุษย์ขี้หมาหลบหน้าความจริง ขี้เปียก
เกิดมาเป็นคน
คน ต้องดิ้นรนต่อสู้ตัวเรานี่รู้ว่าจะสู้อย่างไรสู้เพื่อความร่ำรวยสู้เพื่อความยิ่งใหญ่สู้เพื่อสาแก่ใจในอารมณ์ตัวเองมนุษย์ขี้เหม็น เคี่ยวเข็นเทวดา
มนุษย์ขี้
มาหลบ หน้าความจริงบางคนเกิดมาหน้าตาหล่อเหลา บางคนหน้าเงาความหล่อไม่มี คนหล่อใจซ้ำความระยำมากมีแต่คนหน้าผีมีคำสุดหลัง
มนุษย์ขี้เหม็นเคี้ยวเข็นเทวดา
มนุษย์ขี้หมาหลบหน้าความจริง
มนุษย์ขี้เหม็นเคี้ยวเข็น
เทวดามนุษย์ขี้หมาหลบหน้าความจริง
มนุษย์ขี้เหม็นเคี้ยวเข็นเทวดา มนุษย์ขี้หมาลบหน้าความจริงมนุษย์ขี้เหม็น